พญาศรีสุทโธนาคราช เจ้าวิสุทธิเทวา หรือเจ้าปู่ศรีสุทโธ ทรงเป็นกษัตริย์นาคาผู้ยิ่งใหญ่ แห่งวังนาคินคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี และเป็นหนึ่งในเก้าขององค์นาคาธิบดี ทรงปกครองพญานาคทางฝั่งไทยทั้งหมด และทรงเป็นพญานาคประจำองค์ท้าวสักกะเทวราชอีกด้วย นอกจากนี้พระองค์ยังเป็นผู้สร้างแม่น้ำโขงตั้งแต่สมัยเริ่มแรก ทรงถือกำเนิดในตระกูลเอราปถะหรือตระกูลสีเขียว มีพระวรกายเป็นสีเขียวมรกต และสามารถแผ่เศียรได้ทั้งหมดเก้าเศียร ทรงเป็นโอรสของพญานาโคสิรินาคราช เจ้าวิสุทธิเทวา กับนางพญาศรีนครบาดาล หรือแม่ย่าศรีเมือง ทรงมีพระชายาพระนามว่านางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี หรือแม่ย่าศรีปทุมมา พระองค์ทรงเป็นพญานาคที่มีร่างกายที่ใหญ่โต มากด้วยอิทธิฤทธิ์และบารมี ทรงมีนิสัยอ่อนโยนและเมตตา ทรงโปรดการจำศีลบำเพ็ญเพียรและฟังธรรม เมื่อพระบิดาได้สละราชบัลลังก์พระองค์ก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ปกครองวังนาคินคำชะโนดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ